วันนี้ เรามาฟังเรื่องราวจากพระสูตรหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ตรัสสอนภิกษุผู้ว่ายาก และถือดีท่านหนึ่ง ชื่อว่าพระติสสะเถระ เรื่องนี้ไม่เพียงแต่สอนพระภิกษุเท่านั้น แต่ยังเตือนใจเราทุกคนให้รู้จักวางใจ เมื่อถูกผู้อื่นล่วงเกิน พระติสสะเถระเป็นโอรสของพระปิตุจฉา แปลว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของพระพุทธเจ้านั่นเอง แต่แม้จะมีเชื้อสายสูงส่ง ท่านก็บวชตอนแก่ ร่างกายอ้วนพี แต่งจีวรเรียบร้อย และมักนั่งอยู่กลางวิหาร ไม่ค่อยพูดกับใคร วันหนึ่ง ภิกษุหนุ่มจากต่างเมืองมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เห็นท่านติสสะนั่งอยู่กลางวิหาร ก็เข้าใจว่า ท่านนี้คงเป็นพระเถระใหญ่ เลยเข้าไปถามไถ่วัดปฏิบัติ แต่พระติสสะนิ่งไม่พูดอะไรเลย ภิกษุหนุ่มจึงถามต่อว่า ท่านมีพรรษาเท่าไหร่ครับ ท่านตอบว่า ข้ายังไม่มีพรรษา บวชตอนแก่ เท่านั้นเอง ภิกษุหนุ่มพูดขึ้นด้วยความน้อยใจว่า ท่านขรัวตา ท่านว่ายากนัก ไม่รู้จักประมาณตัวเลย เห็นพระผู้ใหญ่ก็ไม่ยกมือไหว้ ไม่ช่วยงาน ไม่แม้แต่พูดดีๆ แล้วก็เผลอโบกมือขึ้นอย่างรุกราน พระติสสะเกิดความโกรธขึ้นมาทันที ถามเสียงแข็งว่า พวกเจ้ามาเฝ้าใครกันแน่ ภิกษุหนุ่มตอบว่า มาเฝ้าพระศาสดา พระติสสะจึงว่า งั้นเจ้าคิดว่าข้าเป็นใคร ข้าจะตัดความเป็นสมณะของพวกเจ้าให้เสียหมด พูดจบก็ร้องไห้ แล้วตรงไปหาพระพุทธเจ้า เมื่อพระติสสะเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าตรัสถามอย่างอ่อนโยนว่า ติสสะ เพราะเหตุใดเจ้าจึงร้องไห้ มีน้ำตาเต็มหน้าเช่นนี้ พระติสสะทูลว่า ภิกษุเหล่านั้นด่าข้าพระองค์พระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงถามต่ออย่างละเอียดว่า เธอนั่งอยู่ที่ใด ที่โรงฉันกลางวิหารพระเจ้าข้า เมื่อภิกษุเหล่านั้นมา เธอลุกขึ้นต้อนรับไหม ไม่พระเจ้าข้า ได้ถามเขาไหมว่าเดินทางมาเหนื่อยไหม ต้องการน้ำดื่มหรือเปล่า ก็ไม่ได้ถามพระเจ้าข้า แล้วได้เอาอาสนะมาให้เขานั่ง หรือนวดเท้าให้บ้างไหม ไม่เลยพระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ติสสะ เธอควรทำสิ่งเหล่านี้แก่ภิกษุผู้ใหญ่กว่า การที่ไม่ทำไม่สมควรเลย เธอจงขอโทษเขาเถิด แต่พระติสสะกลับตอบเสียงแข็งว่า พวกเขาด่าข้าพระองค์ก่อน ข้าพระองค์ไม่ยอมขอโทษ พระองค์ตรัสเตือนอีกครั้งว่า ติสสะ เธอจงอย่าทำอย่างนั้นเลย โทษเป็นของเธอเองนะ แต่พระติสสะก็ยังยืนยันว่า ไม่ขอรับ พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่ยอมขอโทษ เมื่อภิกษุทั้งหลายเห็นดังนั้น จึงทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระติสสะนี้เป็นคนว่ายากจริงๆ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ไม่ใช่เพียงในชาตินี้หรอก ภิกษุทั้งหลาย แม้ในอดีตชาติติสสะก็เป็นคนว่ายากเช่นเดียวกัน แล้วพระองค์ทรงเล่าถึงอดีตชาติของพระติสสะให้ฟัง ครั้งหนึ่ง มีดาบสสองรูปอยู่ในป่าหิมพานต์ รูปหนึ่งชื่อเทวละ เป็นคนถือดี อีกรูปหนึ่งชื่อนารทะ สุภาพอ่อนโยน วันหนึ่ง ทั้งสองต่างเดินทางมาถึงเมืองพาราณสี และมาขอพักที่โรงช่างหม้อเดียวกัน ตอนกลางคืน นารทะนอนอยู่ข้างใน ส่วนเทวละไปนอนขวางประตู พอตอนดึก นารทะลุกขึ้นออกไปข้างนอก โดยไม่รู้ว่าท่านอาจารย์นอนขวางอยู่ ก็เลยเหยียบโดนชฎาของเทวละ เทวละลุกขึ้นโวยวายทันทีว่า ใครเหยียบข้า นารทะรีบไหว้แล้วขอโทษ อาจารย์ผมไม่เห็นจริงๆ แต่เทวละไม่ฟัง ด่ากลับว่าชติโกง พอเช้ามา นารทะจะกลับเข้าโรงหม้อ ก็คิดว่าคราวนี้จะไม่พลาดอีก ก็เลยเดินเข้าโดยทางเท้าของอาจารย์แทน แต่คราวนี้เหยียบคอเทวละพอดี เทวละโกรธจัดตะโกนว่า ทีแรกเหยียบชฎา เดี๋ยวนี้เหยียบคออีก เราจะสาปเจ้า แม้นารทะจะรีบขอโทษ แต่เทวละก็ไม่ยอม สาปไปว่า เมื่อใดพระอาทิตย์ขึ้น ขอศีรษะของเจ้าจงแตกเป็นเจ็ดเสียง นารทะจึงตอบว่า ถ้าใครเป็นฝ่ายผิด ขอศีรษะของผู้นั้นจงแตกเป็นเจ็ดเสียง แต่เพราะนารทะมีฤทธิ์มาก ท่านเห็นด้วยญาณว่าคำสาปจะย้อนกลับไปถึงอาจารย์ จึงใช้ฤทธิ์ห้ามไม่ให้พระอาทิตย์ขึ้น รุ่งเช้าพระอาทิตย์ไม่ขึ้น ทั้งเมืองพาราณสีมืดสนิท ชาวบ้านตกใจพากันไปร้องทุกข์ต่อพระราชา พระราชาทรงทราบว่าดาบสสองรูปทะเลาะกัน จึงเสด็จไปหานารทะถามว่า เหตุใดพระอาทิตย์จึงไม่ขึ้น นารทะเล่าทุกอย่างให้ฟัง แล้วบอกว่า ถ้าอาจารย์ขอโทษ ข้าพเจ้าก็จะยอมปล่อยแสงอรุณให้ขึ้น พระราชาหันไปบอกเทวละ ท่านจงขอโทษเถิด แต่เทวละตอบว่าไม่ยอม แม้พระราชาจะเตือนว่า ศีรษะของท่านจะต้องแตกเป็นเจ็ดเสียง เทวละก็ยังไม่ยอมอยู่ดี ในที่สุด พระราชาจึงสั่งให้ทหารจับเทวละมาก้มลงแทบเท้านารทะ นารทะจึงพูดด้วยเมตตาว่า ท่านอาจารย์ลุกขึ้นเถิด เรายกโทษให้แล้ว แล้วสั่งให้เทวละไปแช่น้ำในสระพร้อมก้อนดินบนศีรษะ ทันทีที่พระอาทิตย์ขึ้น ก้อนดินนั้นก็แตกออกเป็นเจ็ดเสียง เทวละรีบดำหนีลงน้ำและรอดตายไปได้ เมื่อจบเรื่องพระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระราชาในครั้งนั้นคืออานนท์ ดาบสเทวละคือพระติสสะในปัจจุบัน และนารทดาบสคือเราเองนั่นเอง แล้วตรัสสอนว่า คนที่ยังผูกเวรไว้ว่าผู้นั้นด่าเรา ผู้นั้นตีเรา ผู้นั้นลักของเรา เวรของเขาย่อมไม่ระงับได้ แต่คนที่ไม่ผูกเวร ไม่จดจำความโกรธ เวรนั้นย่อมดับไป บางครั้งเราอาจรู้สึกเหมือนพระติสสะ ถูกใครบางคนทำให้เจ็บใจ แล้วก็ยึดมันไว้ในใจ แต่ยิ่งเราจำ ยิ่งเราผูก เวรก็ยิ่งเติบโต เหมือนไฟที่มีเชื้อ มันจะลุกไม่หยุด แต่ถ้าเราวางลง เหมือนไฟที่หมดเชื้อ มันก็ดับเอง เพราะฉะนั้น การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการชนะใจตนเอง และดับไฟแห่งเวรให้มอดสนิทในใจเรา ขอให้เราทุกคนได้เรียนรู้จากเรื่องของพระติสสะว่า เวรไม่ระงับด้วยการผูกเวร แต่ระงับได้ด้วยการให้อภัย สาธุ สาธุ สาธุ